ช็อป Top Sale มาแล้วค่ะ ที่ไหนถูกที่ไหนดีที่นี่ชี้เป้าค่ะ เริ่มโปรแรกกับงาน บี ทู เอส Festive วันหยุดทั้งทีต้องออกมาช็อปกันกับงาน บี ทู เอส Festive พบกับสินค้ามากมายจาก บี ทู เอส ที่ยกขบวนสินค้าทั้งหนังสือเครื่องเขียนและสื่อบันเทิง ให้คุณได้เลือกช็อปกันอย่างจุใจ ลดราคาสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่ารอช้ารีบมากันเลย ที่ Event Hall ชั้น บี หนึ่ง ศูนย์การค้า Jewelry Trade Center วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ต่อกันที่โปรโมชั่น Gap End of Season Sale Final Reductions ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ของเทศกาล End of Season Sale ที่ไม่อยากให้คุณพลาด มาเพลิดเพลินกับสินค้าจาก Gap ที่ลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะรุ่นที่ร่วมรายการ เริ่มแล้ววันนี้เป็นต้นไปที่ร้าน Gap ทุกสาขา ซี ซี ดับเบิลยู โอ ไม่น้อยหน้าค่ะ จัดส่วนลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที เมื่อซื้อสินค้าที่ร้าน ซี ซี ดับเบิลยู โอ ทุกสาขา ระยะเวลาโปรโมชั่นเริ่มกันไปแล้วนะคะ ยาวๆไปเลยค่ะ A to Z Special Items for Men and Women พบกับสินค้าเสื้อผ้าผู้ชายและผู้หญิงราคาพิเศษ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหลากหลายรายการค่ะ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ที่ A to Z ทุกสาขา Promotion Beauty Buffet Color Freedom อิสระแห่งการแต่งแต้มลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Beauty Buffet ทุกสาขา ระยะเวลาโปรโมชั่นวันนี้ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม ยาวๆไปเลยค่ะ The North Face Great Monsoon Offers สินค้าเฉพาะรุ่นลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นสำหรับสินค้าราคาปกติ ซื้อสินค้า The North Face ราคาปกติ ห้าพัน บาทขึ้นไป รับส่วนลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และซื้อสินค้า The North Face ราคาปกติครบ หนึ่งหมื่นสามพัน ขึ้นไป รับส่วนลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หมดเขต สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ ห้ามพลาดสาวกนักกีฬาทั้งหลายกับงาน Export Clearance Sale ลดกระหน่ำรับหน้าฝนพบกับสินค้าคุณภาพส่งออก เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า ในราคาสุดพิเศษลดสูงสุด ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ณ บี ซี ซี Hall ชั้น ห้า ศูนย์การค้า เซ็นทรัลพลาซา ลาดพร้าวค่ะ ต่อกันที่รองเท้าผ้าใบแบรนด์ดังลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น New Balance Umbro K-Swiss Adidas Speedo York Fila Jason Adidas Originals Converse ดี เค Bike ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ที่ Central Online ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็นทรัล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โปรแรงสนั่นปัตตภีสวนสยามกระหน่ำลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันหรือยัง กับโปรโมชั่นแรงสุดฉุดไม่อยู่ในตอนนี้ สวนสยามกระหน่ำลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นได้ทั้งสวนน้ำและเครื่องสวนสนุกไม่อั้นทุกบัตรเลยค่ะ บัตร Siam Big Pack เล่นเครื่องเล่นในสวนสนุกทุกชนิดและสวนน้ำไม่จำกัดรอบตลอดทั้งวัน ปกติ เก้าร้อย บาทเหลือเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาท บัตร Siam Fun Pack เล่นเครื่องเล่นใน Fantasy World Family World และสวนน้ำไม่จำกัดรอบตลอดทั้งวัน ปกติ ห้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง สองร้อยห้าสิบ บาท วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ งาน Warehouse Sale งานที่ทุกคนรอคอยกับงาน Banana ไอ ที ลดตับแตกสินค้า ไอ ที Replay ขนมาทั้งคลังเคลียร์ยกสต็อก ลดสูงสุด สามสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า ดี ไอ วาย จอมอนิเตอร์ เครื่องปรินเตอร์ รวมถึงสินค้า Accessories มากมาย ช็อปราคาคุ้มราคา สุดคุ้มค่ะกับสินค้า ไอ ที ได้ที่สี่แยกกล้วยน้ำไทยถนนพระรามสี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ ซื้อ MacBook ลดสูงสุด แปดพันห้าร้อย บาท เป็นเจ้าของ MacBook Air MacBook Pro และ Pro Retina วันนี้รับส่วนลดสูงสุด แปดพันห้าร้อย บาท พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด ห้าพัน บาท ที่ร้าน iStudio iBeat by คอม เซเว่น ทั่วประเทศ วันนี้ถึง สิบ กันยายนนี้ค่ะ งาน Home Pro Fair สองพันสิบหก ช็อปกินบินเที่ยวครบในงานเดียว ช็อปสินค้าเกี่ยวกับบ้านคุ้มเวอร์ ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กินอร่อยกับร้านดังแลกบัตรแทนส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บินฟรีกับ แอร์เอเชีย เที่ยวสนุกสุขสบายกับที่พักหรูงานแฟร์เรื่องบ้านที่ทุกคนต้องมา ระยะเวลาโปรโมชั่น ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ที่ Impact เมืองทองธานี ห้ามพลาดนะคะ ฟากอีเกียไม่น้อยหน้ายกทัพเฟอร์นิเจอร์และสินค้าตกแต่งบ้านที่ขายดีตลอดกาล มาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ อาทิโครงเตียง daybed สามลิ้นชัก รถเข็นอาหารและโต๊ะแท็บเล็ต วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หรือจนกว่าสินค้าจะหมด อย่ารอช้านะคะ รีบไปช็อปที่อีเกียบางนาค่ะ เฟอร์นิเจอร์ Grand Sale สองพันสิบหก ลดทั้งร้านทั้งโรงงาน งานแสดงเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านนับหมื่นชิ้น รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าแฟชั่น อินเตอร์แบรนด์ เครื่องประดับอัญมณี สินค้าแบรนด์เนมมือสอง และสินค้าเพื่อคู่รัก ลด สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกมาลดราคา ลดทั้งร้าน ลดทั้งงานค่ะ ให้คุณได้เลือกซื้อเลือกช็อปจุใจ กลางกรุง ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ปิดท้ายช็อป Top Sale ยิ่งใหญ่กับงาน Thailand Industry Expo สองพันสิบหก มหกรรมซื้อของไทยใช้ของดี เสริมศักยภาพอุตสาหกรรมไทย ความท้าทายสู่อนาคตไปร่วมสัมผัสความยิ่งใหญ่ของอุตสาหกรรมไทย พร้อมช้อปปิ้งสินค้ามาตรฐานในราคาพิเศษ ภายใต้แนวคิด เสริมศักยภาพอุตสาหกรรมไทย ความท้าทายสู่อนาคต วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีค่ะ